ค่ะ วันนี้ค่ะทีมงานจิตอาสาคุณหมอแก้มหอมนะคะ วันนี้หนูก็มาพบกับคุณยายบรรจงนะคะ วันนี้มาปิดเคสแล้วในลูกไข้ในโครงการรักษาโรคเกาต์นะคะ โครงการบุญของคุณหมอแก้มหอมนะคะ คุณยายทานยาไปได้แค่สองเซตเองนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว อ่า วันนี้มาสัมภาษณ์คุณยายนะคะ คุณยายชื่ออะไรนะคะ
นางบรรจงรุ่งมา
ค่ะ คุณยายบรรจงรุ่งมาเนาะ
จ้า
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะคุณยาย
แปดสิบปี
แปดสิบแล้วเนาะค่ะ
จ้า
คุณยายอยู่ที่ไหนคะ นี่บ้านเลขที่
บ้านป่าเศร้าหมู่หมู่แปด
จ้ะ
ตำบลบ้านเกาะ
จ้ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เนาะอ่า
จ้า
ค่ะ เป็นลูกไข้ในโครงการรักษาโรคเกาต์ฟรีของคุณหมอแก้มหอมนะคะ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ
จ้า
ค่ะ ตอนแรกก่อนทานยา มีอาการยังไงบ้างคะ
ปวดขาขาบวม
ปวดที่ขา ขาบวม
ทีนี้
จ้ะ
พนักงานก็มาติดต่อให้ทานยาพอทานยาไปที่ขวดนี้ก็สักเบาพอขวดที่สองหายหมดไปทิ้งเลย
หายเลย ตอนนี้หายเลยเนาะ
หายไม่บวมไม่อะไรเลย
ใช่ไหมคะ อ่า ตอนแรกจะมีอาการบวมที่เข่านะคะ เข่าข้างขวาคุณยายตรงนี้เนาะ
จ้ะ สาย
ข้างซ้าย โอเค ข้างซ้ายจะบวมนะคะ ตอนนี้ยุบแล้ว
ยุบไปบวมสักนิดหนึ่ง
ยุบหมดแล้ว อ่ะ ไหนเปิดโชว์หน่อย เปิดโชว์หน่อย นี่นะคะ อันนี้คือยุบไปแล้วนะคะ ตอนแรกคือบวมเป็นน้ำเลยเนาะ
บวมจ้ะ
อ่า แล้วคุณยายก็จะเดินแบบยังไงคะ ตอน
เดินได้ดีเลย
ตอนแรกนี่จะปวดเดิน
ปวดเดินไม่ค่อยได้ค่ะ
แล้วจะขัด อืม
เดี๋ยวนี้เดินได้สบายมาก
กินยาไปได้แค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบวัน
อือฮึ
เซต เซตแรกกับเซตที่สอง ไม่ถึงยี่สิบวันเนาะ
อืม
ตอนนี้หายแล้ว
หายดีแล้ว
นะคะ ดีใจไหมคะคุณยาย
ดีใจจ้า
ดีใจมากเลยใช่ไหมคะ จะได้ใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
จ้า จ้า
อืม ดีใจแล้ววันนี้มีอะไรฝากถึงคุณหมอแก้มหอมไหมคะ
ไม่รู้จะฝากอะไรเนาะ
ฝาก ฝากถึงคุณหมอนิดนึงเนาะที่ได้ทานยาไปเป็นยังไงบ้าง รู้สึก รู้สึกดียังไงบ้าง
พูดไงดีขอบ
ยังไงก็ได้ค่ะ เอาความรู้สึกคุณยายเนาะ
ขอบใจคุณหมอเนาะ
ค่ะ
ที่ให้ดิฉันทานยาเนี่ยของคุณหมอแก้มหอมอะ
ค่ะ
หายเลยนะ
หายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> เยี่ยมเลยเนาะ
จ้า
จ้ะ